Two thousand years later.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมใหญ่ที่เก้าเก้าครับ คลิปนี้ผมจะมาอัพ Denise law กันนะครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าของ manchester united นะครับ ตำนานอีปริกนะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวก็ไปอัพกันเลยทุกคน พี่จะสแต็กกันเลยครับ ทำยังไงให้มันโหดเหลือหนึ่ง point เพื่อจะไปเพิ่มค่าทีมได้นะครับ ใส่ตัวการยิงไปที่ เก้า เลยนะครับ การเลี้ยงบอลครองบอลใส่ที่สี่ เกมรุกสปีดต้นใส่ไปที่สิบเอ็ดนะครับผม มาใส่จัมป์อยู่ที่สี่ทุกคน ใส่จัมป์ก่อน ลัดตอนลัดตอนนะ ใส่เข้าไปสี่ ความอึดความทนครับ ใส่เข้าไปหมดเลย โอเค เหลืออยู่ที่หนึ่ง point นะครับ ไปเพิ่มค่าทีมได้อีกนะฮะ จะประมาณนี้นะครับ เก้า สี่ สิบเอ็ด เก้า สี่ นะครับ เกมรุก เก้าสิบห้า ลูกยิงแรงเนี่ย แปดสิบเจ็ด ลูกหมก ลูกมง ลูกโขกอะไรประมาณนี้นะครับ ลูกกระโดดเนี่ยก็ แปดสิบสาม นะครับ เสียดายไม่มีลูกโค้งนะ ลูกโค้งน้อยมากครับผม สปีด แปดสิบห้า สปีดต้น เก้าสิบ นะครับผม อื่นๆไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด ไปเลย เอาแบบนี้นะ นี่นะครับ มาเร็ว มาไวนะฮะ เพิ่มไปเลยนะครับ ผมเล่นตัวแรกนะ กดเข้าไป หนึ่งที โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคน นี่นะครับ เก้าสิบเก้า นะฮะ อัพแบบนี้รับรอง ตึงจัดโหดแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ มาเร็วไปเร็วนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน